สวัสดีครับ วันนี้ลองขับนะครับกับนิตยสารรถวันนี้นะครับ โดยผมสมบัติวัฒนาวิไลกุล บรรณาธิการนิตยสารของรถวันนี้และหน้ารถยนต์โลกวันนี้รายวันนะครับ ก็พาคุณมาสัมผัส แล้วก็แนะนำให้รู้จักกันถึงในเรื่องของสมรรถนะของ Ford Ranger นะครับรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ล่าสุด เครื่องยนต์ขนาด 2.2 ลิตรนะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่เรียกว่า มีการตกแต่งมาอย่างสวยงามเรียบร้อยครบถ้วนสมบูรณ์แบบหมดนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของ Ranger รุ่นใหม่ ราคาจำหน่ายนะครับอยู่ที่ 969,000 บาทนะครับ ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านะครับ ก็เรียกว่าถือเป็นโฉมที่เรียกว่าสะดุดตามากนะครับ โดยในเรื่องของไฟท้ายกระจังหน้านะครับ แล้วก็ตัวรถที่มีความใหญ่และบึกบึนนะครับ เป็นรถปิกอัพในแบบของอเมริกันแท้นะครับ นี้เราพาคุณมาดูในส่วนนี้ครับ ความพิเศษของ Wildtrak รุ่นนี้นะครับ และรวมถึงรุ่นอื่นๆที่มีลักษณะของออปชันที่เพิ่มเติม ในส่วนของ กระจกมองข้าง นอกจากที่จะมีไฟหลอด LED บอกแล้วนะครับ ในส่วนของด้านใต้นะครับ ยามที่เรากดรีโมทนะครับ กดรีโมทปุ๊บเนี่ย ก็จะมีไฟส่องสว่างนำทางให้เราที่สังเกตเห็นง่ายๆนะครับ รวมถึงไฟหรี่ด้านหน้านี่ก็จะติดให้ด้วยนะครับ ซึ่งทำให้เจ้าของรถเนี่ยสามารถที่จะพบเห็นรถได้ของตัวเองได้ง่ายนะครับ นี้เราจะมาดูในส่วนอื่นกันต่อนะครับ ในเรื่องของ Wildtrak ตัวนี้นะครับ ในเรื่องของบันไดข้างนะครับ ก็ถูกออกแบบมาอย่างสมบุกสมบันเพื่อไว้ตอบรับกับการลุยนะครับ ในส่วนของกระบะท้ายนะครับ ซึ่งมีความใหญ่โต ไฟท้ายนี่ก็ถือว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ที่เรียกว่าหรูล้ำล้ำสมัยนะครับ ให้ไฟส่องสว่างที่ชัดเจน แล้วก็เติมสีสันมุมมองความน่าดูให้กับตัวรถด้วยนะครับ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ เรียกว่ามีความดูเด่นนะครับ แล้วก็สะดุดตามากนะครับ การออกแบบภายในห้องโดยสารเนี่ยถ้าสังเกตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลเองก็ตามนะครับ พวงมาลัยนะครับ เบาะนั่งนะครับตำแหน่งจัดวางของเกียร์อะไรต่างๆ นี่ โดยเฉพาะในส่วนของคอนโซลที่เรียกว่าคอนโซลกลางรวบรวมปุ่มและอุปกรณ์การใช้งานต่างๆ นี่ใช้งานได้ง่าย ดีไซน์นี่เขาเรียกว่าตอบรับแล้วก็ถูกออกแบบมาในแบบสไตล์รถเก๋ง ใครมานั่งดูนะฮะจะเริ่มรู้สึกว่ามีความเป็นรถเก๋งอย่างเต็มที่นะครับ โดยในเรื่องของ มาตรวัดตัวนี้นะครับ ก็ยังมีในเรื่องของมาตรวัดที่โชว์ข้อมูลต่างๆ ในเรื่องของระบบวิทยุนะครับ การใช้โทรศัพท์เองก็ตาม โดยมีปุ่มนะครับ สังเกตนะครับในตรงพวงมาลัยเนี่ยนะฮะเป็นแบบมัลติมีเดียนะครับ ฝั่งนี้นะครับสามารถที่จะควบคุมระบบเครื่องเสียงก็ได้นะครับ รับโทรศัพท์นะฮะมีระบบเชื่อมสาย ต่อแบบไร้สายแบบบลูทูธนะครับขณะเดียวกันยังสามารถใช้ระบบ Voice นะครับในการสั่งเสียงรับโทรศัพท์แล้วก็วิทยุได้นะครับอีกข้างหนึ่งครับข้างนี้นะครับของพวงมาลัยข้างนี้นี่ก็จะควบคุมในเรื่องของระบบ Cruise Control นะครับอีกจุดหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือในรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับความสะดวกสบายของ Ford ออกแบบมาในเรื่องของโหมดการปรับระบบ การขับเคลื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นขับ2ล้อนะครับ4ล้อแบบความใช้ความเร็วนิดได้นิดนึงกับ 4 Low นะครับเอาไว้ตะบุกตะลุยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ Ford ออกแบบมาเพื่อให้การใช้งานได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวต่อไปนะครับจะพาคุณมาดูในส่วนของเครื่องยนต์ก็ได้นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.2 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่ได้รับการพัฒนาส่วนรุ่นตัวใหญ่มีอีกรุ่นหนึ่งครับรุ่น 3.2 ลิตรนะครับอันนั้นก็จะเป็นรุ่นใหญ่หน่อยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนี้เป็นเทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์นะครับให้กำลังสูงสุดถึง 150 แรงม้าที่ 3,700 รอบต่อนาทีนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาพาคุณไปขับทดสอบด้วยกันครับ ตอนนี้มาดูในเรื่องของการขับทดสอบกันบ้างนะครับ Ranger คันนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบใจก็คือในเรื่องของการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารนะครับซึ่งเรียกว่าค่อนข้างเงียบและเก็บเสียงได้ดีส่วนหนึ่งเนี่ยต้องขอยกประโยชน์ให้เกี่ยวกับเรื่องของระบบ suspension หรือระบบช่วงล่างของ Ford นะครับในส่วนของระบบเกียร์นะครับนี่ครับเกียร์อัตโนมัติ6 speed เนี่ยก็ให้การตอบสนองที่ฉับไวและก็จะสนุกมากขึ้นนะครับถ้าเราใช้ในเรื่องของระบบของ shift เกียร์นะครับมีบวกลบนะฮะซึ่งให้ทั้งในเรื่องของการเรียกรอบความเร็วขึ้นมาและการใช้งานและการสั่งการที่ดีนะครับปุ่มต่างๆนะครับในเรื่องของ handling พวงมาลัยนี่ก็ถือว่าให้การใช้งานขับขี่ได้สนุกนะครับจากที่ผมขับขี่ความเร็วที่ระดับ 150 กิโลเมตรนะครับจากที่ลงในช่วงสั้นๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าให้ความมั่นใจในการขับขี่ได้สูงแล้วก็ในช่วงของการเร่งแซงเราสามารถเรียกกำลังออกมาใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับในเบาะอื่นๆนะครับอุปกรณ์อื่นๆการสั่งการอื่นๆนี่ถือว่าใช้งานได้ง่ายนับเป็นรถปิกอัพอีกคันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการทดสอบในอีกขั้นหนึ่งที่เรานำรถดีๆมาให้คุณได้สัมผัสกัน
ไปแล้วนะครับเรื่องการทดสอบ ลองขับในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับสมรรถนะของรถยนต์นะครับปิกอัพ อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดคือ Ford Ranger นะครับ รุ่นนี้ก็คือ Wildtrak 2.2 ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ รุ่น XLT และต่อไปนะครับคราวหน้านะครับ เรามีรถดีๆนะครับ ในคอลัมน์ลองขับ จะนำมาให้คุณได้สัมผัสและก็ติดตามอ่านกันในครั้งต่อไปครับ วันนี้ก็ขอกราบลาไว้เพียงเท่านี้ครับ